ดูกระภิกษุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นอาหารให้สติสัมปชัญญะ ตอนนี้ท่านก็จะตั้งต้นแล้ว ให้ตั้งหลักแล้ว อะไรเล่าเป็นอาหารให้สติสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญบริบูรณ์ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายเป็นที่ตั้งแห่งสติสัมโพชฌงค์มีอยู่ การกระทำให้มาก ซึ่งโยนิโสนะไม่มีอะนะ การกระทำให้มากซึ่งโยนิโสมนสิการในธรรมเหล่านั้น นี้เป็นอาหารให้สติสัมปสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือที่เกิดแล้วให้เจริญ บริบูรณ์ สตินี่มาจากสตะ แปลว่าร้อย ร้อย เพราะการตื่นเนี่ยสตินี่ตื่นคือตื่นทั้งภายนอก ตื่นทั้งภายใน และตื่นทั้งภายในนี่แหละ พวกที่นั่งหลับตาทั้งหลายแหละเขาก็บอกเขาตื่นในภายใน แล้วเขาก็ไม่เกี่ยวข้องกับภายนอกเลย อันนี้ผิดทั้งกระบวน สติสัมโพชฌงค์ ถ้าเผื่อว่าไม่สามารถที่จะ ทำจิตใจของเรามนสิการ ให้มีตัวสติ สติธรรมดาอาตมาเคยอธิบายและสติอริยะสติกัลยาณชนกับสติปุถุชน เพราะฉะนั้นในสติสัมโพชฌงค์ก็คือต้องมีความตื่นเต็มร้อยโพชฌงค์หมายความว่ากำกับเข้าไป สติสัมโพชฌงค์ก็ดีสัมมาสติก็ดีสติปัฏฐานในภาคปฏิบัติสัมมาทิฏฐิเป็นการสัมมาในความเห็นความรู้สติปุถุชนสติกัลยาณชน ก็คือตั้งสร้างสตินั้นให้เจริญเจริญขึ้นเรื่อยๆว่ากัลยาณชนแปลว่าดี สร้างจิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเป็นสติ โพชฌงค์ หรือสติอาริยะสติของพระอริยะที่เต็มโพชฌงค์แปลว่า องค์แห่งการตรัสรู้ องค์แห่งการตรัสรู้หมายความว่าความตรัสรู้ทั้งหมด ทุกองค์ ทุกหน่วย ทุก สิ่ง เรียกว่าโพชฌงค์โพชะโพธิ นะโพชะหรือโพธิเนี่ย โพชะจะอยู่ใน พยัญชนะ ตัวที่ยังไม่เต็มโพชะมีโพชะชอกระเชอชอช้าง พอ ลงตัวแล้วก็เป็นโพธิ เรียนโพธะหรือโพธิ รวมเป็นหนึ่งแน่น นะเพราะฉะนั้นโพชะก็ยังอยู่ในภาคกำลังปฏิบัติ องค์ในการปฏิบัติโพชฌงค์พอจบลงก็เป็นโพธะหรือโพธิ เข้าใจเพิ่มขึ้นไหมว่าโพชฌงค์โพชฌงค์กับโพธิเนี่ย มีนัยยะต่างกัน หรือโพธะก่อนแล้วค่อยโพธิโพธิก็เต็มกว่าโพธะ